สำนักงานเกษตรจังหวัดตราดขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง สู่ตราดเมืองสวรรค์แห่งตะวันออก ดังคำขวัญที่ว่าเมืองเกาะครึ่งร้อย พลอยแดงค่าล้ำ ระกำแสนหวาน หลังอานหมาดี ยุทธนาวีเกาะช้าง สุดทางบุรพา จังหวัดตราดตั้งอยู่ในภาคตะวันออกของประเทศไทย เป็นเมืองเกษตรกรรมที่มีการทำสวนผลไม้ และยางพาราเป็นอาชีพหลัก และมีความโดดเด่นในเรื่องของการเป็นเมืองผลไม้คุณภาพดี สามารถท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี โดยจังหวัดตราดมีครัวเรือนที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกร กับกรมส่งเสริมการเกษตร สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ครัวเรือน พื้นที่ทางการเกษตรจำนวน หกแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบสาม ไร่ โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดได้ดำเนินการส่งเสริมการเกษตรให้กับเกษตรกรในจังหวัดตราด ดังวิสัยทัศน์ที่ว่าพัฒนาและส่งเสริมเกษตรกรให้ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพและอยู่ดีมีสุขตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน ซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดมีบุคลากรอย่างเพียงพอและทั่วถึงในทุกพื้นที่ โดยมีอัตรากำลังทั้งสิ้น เจ็ดสิบสาม ราย พร้อมเข้าช่วยเหลือและส่งเสริมเกษตรให้เกษตรกรทั้ง เจ็ด อำเภอแบ่งเป็นสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดจำนวน ยี่สิบเจ็ด ราย สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองจำนวน สิบเอ็ด ราย สำนักงานเกษตรอำเภอเขาสมิง แปด ราย สำนักงานเกษตรอำเภอบ่อไร่ แปด ราย สำนักงานเกษตรอำเภอแหลมงอบ เจ็ด ราย สำนักงานเกษตรอำเภอคลองใหญ่ ห้า ราย สำนักงานเกษตรอำเภอเกาะช้าง สี่ ราย และสำนักงานเกษตรอำเภอเกาะกูด จำนวน สาม ราย โดยได้เข้าร่วมส่งเสริมเกษตรกรในการประกอบอาชีพมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมด้านการผลิต การผลักดันสินค้าเข้าสู่ตลาดสากล หรือการดูแลและเยียวยาเกษตรกรที่ประสบปัญหา อีกทั้งยังดูแลและส่งเสริมพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดตราด ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน มังคุด เงาะ ลองกอง ยางพารา ปาล์มน้ำมัน ข้าว และสับปะรด นอกจากนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดตราดยังมีการรวมกลุ่มของเกษตรกรเป็นสถาบันเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มยุวเกษตรกร กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มส่งเสริมอาชีพ วิสาหกิจชุมชน อาสาสมัครเกษตรกรหมู่บ้าน เกษตรแปลงใหญ่ และมีศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรจำนวน เจ็ด ศูนย์ และศูนย์เครือข่ายอีก หกสิบห้า ศูนย์ เพื่อรองรับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ และเป็นหน่วยให้บริการการเกษตรในพื้นที่ โดยกลุ่มเกษตรกรดังกล่าว ได้รวมตัวกันเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร อันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการผลิตอาหารทะเลแปรรูป ผลไม้แปรรูป ผลิตภัณฑ์จักสาน เป็นต้น ซึ่งนอกจากผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเหล่านี้ ยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางการเกษตรที่สำคัญ อาทิเช่น แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรวิสาหกิจชุมชนบ้านน้ำเชี่ยวอำเภอแหลมงอบ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรสวนสมโภชเกาะช้างอำเภอเกาะช้าง แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรสวนผลอำไพและแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรถนนทุเรียนดูเรียนโรดโดยลักษณะเด่นอันเป็นอัตลักษณ์ประจำถิ่น ที่ผลผลิตทุเรียนออกก่อนทุกปี โดยสภาพภูมิอากาศที่เป็นแหลมยื่นสู่ทะเลทำให้ทุกปีจะมีผลผลิตออกสู่ท้องตลาดก่อนใคร สำนักงานเกษตรจังหวัดตราดยังได้มีห้องปฏิบัติการตรวจวิเคราะห์สารเคมีตกค้างในผักสดผลไม้สด โดยปฏิบัติหน้าที่ในการวิเคราะห์สารเคมีการตกค้างในผลผลิตทางการเกษตรจำนวน เก้าสิบสอง ชนิดพืช โดยจำแนกออกตามกลุ่มสารเคมีกำจัดแมลงจำนวน สี่ กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มออร์แกโนฟอสเฟต กลุ่มคาร์บาเมต กลุ่มไพรีทรอยด์และกลุ่มออร์แกโนคลอรีน การดำเนินงานของสำนักงานเกษตรจังหวัดตราดที่ผ่านมา สามารถส่งเสริมให้เกษตรกรในจังหวัดตราด มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เกิดการรวมกลุ่มเพื่อสร้างรายได้ สร้างผลิตภัณฑ์ หรือแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรต่างๆ มากมาย รวมถึงการเข้าถึงพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหากับเกษตรกรได้โดยตรง ทำให้เจ้าหน้าที่ภายใต้การควบคุมดูแลของสำนักงานเกษตรจังหวัดตราด ได้เข้าไปอยู่ในใจของเกษตรกรจังหวัดตราดอย่างทั่วถึง